ไอไอไอหนูรักอิสลาม ไอไอไอหนูรักอิสลาม เช้าขึ้นมามีดูอาตื่นนอน ตามคำสอนศาสนาบอกไว้ ไม่ทิ้งลำ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ เอาละวันนี้นะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาอ่านดูอากันก่อน เป็นดูอาก่อนนอนนะคะ เด็กๆอ่านไปแล้วสองวันน่าจะจำได้แล้ว แต่ว่าอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยละกัน ดูอาก่อนนอนกล่าวว่าบิสมิกัลลอฮุมมะอะมูตุวะอะฮยา อ่าเอาละค่ะ หลังจากอ่านดูอาก่อนนอนกันไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักสถานที่สำคัญในชุมชน อันดับหนึ่งเลยนะคะ ในชุมชนจะต้องมีก็คือ school โรงเรียนนั่นเอง เพราะว่าในชุมชนนะต้องมีเด็กๆอยู่หลายคนเลย แล้วเด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือนะคะอ่าโรงเรียนก็คือสถานที่สำคัญ ต่อมา เอ่อสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเวลาป๋าเรานะคะจะไปเอ่อ เข้าเฝ้าอัลเลาะห์นะ ก็ต้องไปที่นี่เลยค่ะ มัสยิดนะคะ mosque มัสยิดนะคะ แต่ถ้าเป็นคนพุทธล่ะคะ นับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องไป temple ไปวัดนะคะ แล้วถ้าเราป่วยไม่สบายล่ะคะโอ้ยตัวร้อนจี๋เลยทำยังไงดีอ๋อ ก็ต้องไป hospital นะคะ โรงพยาบาล อ๋อแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีโจรมากระชากกระเป๋าเราล่ะคะ เราต้องไปไหน อ่า ถูกต้องเราต้องไป police station นะคะ สถานีตำรวจไปแจ้งความให้ตำรวจมาช่วยเรานะคะ เอาละค่ะ วันนี้เด็กๆได้รู้จักสถานที่สำคัญในชุมชนไปหลายสถานที่เลย ลองไปทบทวนกันนะคะ พบเจอกับครูเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะอนุอาปิดประชุมพร้อมกันนะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตักฟิรุกะวะอะตูบุอิไลกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไอไอไอหนูรักอิส